สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีกับทางช่องนี้ก็คือช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดกับผู้ที่มีศรัทธานะครับ เกิดกับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขอโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เกิดกับทุกๆคนทุกท่านนะครับ ยิ่งโดยสมาชิกนะครับ ผู้ที่นะครับเป็นกำลังใจนะครับ เป็นสมาชิกทุกระดับเลยนะครับ ตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปเลยนะครับ มีระดับกลางระดับสูงนะครับ ก็ แต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับ ก็ขอให้นะครับกลับคืนท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยละกันนะครับ สุขภาพขอให้แข็งแรงเนาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ โบเบ๋นะครับ ไม่มานะครับ ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ที่เข้าในข่ายก็คือในส่วนของเลขธูปนะครับ พอวันไหนที่ไม่มาก็ไม่มาพร้อมกันยกเข่งนะครับ แต่ใครที่ตามเลขธูปอยู่นะครับ เลขธูปผมไม่ได้ลงในช่องนี้นะครับ เนาะ มีแต่ผมแชร์มาให้นะครับ ถ้าใครได้ฟังก็น่าจะรู้นะครับ เลขธูปวันนี้เนี่ยพิกัดไปที่เบิ้ลนะครับ แต่ผมชอบเบิ้ลล่างก็มาเบิ้ลบนกันสองรอบ เนาะสำหรับในส่งเลขธูปตาไข่นะครับ ผมก็อย่างว่ามันอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธานะครับ ช่องนี้นะครับ เป็นช่องที่นะครับ เกิดจากความศรัทธานะครับ จึงจะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์นะครับ คิดดีทำดีเข้าไว้นะครับ ผมเนาะ เหมือนกับผมนะครับ ผมก็อยากจะ ให้มาแหละตัวเลขเพราะว่าเป็นตัวเลขมงคลนะครับ ผมไม่ใช่เป็นเลขสูตร ไม่ได้มีมีการปรับปรุงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันก็เข้ายาวมาหลายวันอย่างว่านะครับ ก็ โอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับ ในคลิปนี้ก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ ก็คือให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงหรือนะครับ เพื่อความมงคล เพราะว่านะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับ และไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้น นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ผมก็บอกไว้ก่อนนะ ไม่มีการส่งเลขมงคลให้ทางกลุ่มไลน์ไม่มีนะครับ และก็ตัวเลขเนี่ยเป็นเลขมงคลรวมทั้งการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลผมเองนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยเนาะนะครับ ทีนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับ ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลของฮานอยที่ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศเวียดนามนะครับผมเนาะก็มีได้สามรอบสามเวลาด้วยกันนะครับ พิเศษปกติแล้วก็ วี นะครับ ห้าโมงครึ่ง หกโมงครึ่ง แล้วก็ทุ่มครึ่งนั่นเอง นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับเป็นในส่วนของการวิเคราะห์ประจำวันที่สามนะครับ ซึ่งนะครับก่อนที่จะไปวันที่สามนั้นนะครับ ผมก็จะนะครับ นำผลของวันที่สองให้ดูนะครับว่าที่ผมทำเป็นเลขตารางเนี่ยเนี่ยเป็นช่องเงี้ยนะครับ เออเป็นช่องนี้เป็นแถวเป็นแถวเนี่ยนะครับมายังไงดูแบบไหนนะครับเพราะว่าเป็นเลขมงคลนะถ้าใครที่เคยไปดูแบบอ่ะตัวนี้ประกบกันสี่ห้าคู่คู่แปดคู่เนี่ยนะครับ อย่าไปเอาของผมเนี่ยไปเปรียบเทียบกันเนาะนะครับอันนี้มันเป็นเลขมงคลนะครับเข้าใจคำว่าเลขมงคลไหมนะครับถ้าไม่มงคลก็คือเป็นเลขดับนะครับเลขมงคลก็คือตัวเด่น นะครับหลังจากที่เข้ามาก็หลายวันมีวันนี้โบเบนะครับให้ดูก่อน ห้าโมงเนี่ยนะครับประกบคู่ไม่มานะแต่ตัวเด่นมันมามาตามเวลาเลยนะครับดูห้าโมงครับหกศูนย์สามห้าเจ็ด นี่ครับพิเศษเห็นไหมเด่นสามกับห้าไหมครับ ศูนย์สามไม่มีห้าเจ็ดก็ไม่มี เห็นไหมครับพอวันที่ไม่มานะครับพอวันที่ไม่มาก็เป็นแบบนี้ นะครับเนี่ยตอนนี้เลขทูปก็ยังไม่มานะครับมาดูหกโมงครับ เจ็ดห้าห้าแปดสอง เจ็ดห้าห้าแปดสองมาเลขห้าครับ เบิ้ลผมไม่เอาอยู่แล้วแต่นะครับเลขทูบนะครับพิกัดไปที่เบิ้ลนะครับ เนี่ย เบิ้ลหามแต่พิกัดไปในทางเบิ้ลนะครับ นี่เลขทูบครับ นี่คือเลขทูบ นะครับ สมาชิกเนี่ยวันนี้ไม่มาผมให้หนึ่งกับหกอืมนะครับผมให้หนึ่งกับหกสำหรับสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นนะครับแต่สมาชิกตั้งแต่ระดับกลางขึ้นไปนะครับก็มีกลางระดับสูง แล้วก็แฟนพันธุ์แท้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีสูงสุดก็จะเป็นผู้สนับสนุนเองนะครับยังไม่มียังไม่มีใครเป็นผู้สนับสนุนนะครับผมก็คือ ผมจะบอกไปในเลขทูปนะครับ วันนี้ น่าจะเบิ้ล หามนะครับ อืมเลขทูปนะครับผมใช้คำว่าน่าจะนะครับทุกๆคนต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าผมไม่ได้มาจากอนาคตนะครับผมอยู่กับปัจจุบันเหมือนทุกคนทุกท่านนี่แหละนะครับและผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะมีตัวไหนนะครับเพียงแต่ตัวเลขเนี่ยมันเป็นเลขมงคลหรือที่เรียกว่าเลขนำโชคนั่นเอง เนาะนะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับใครที่เคยไปดูในเลขคำนวณมาอะไรต่างๆนะครับ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกัน เนาะนะครับอืม มาดูหกโมงครับหกโมงเก้าศูนย์ศูนย์สามศูนย์นะครับมาเลขสามมันออกตัวเดิมครับสามศูนย์ศูนย์สาม เนาะสำหรับวันนี้ไม่มาเลยตัวประกบคู่วันนี้ยอมรับนะครับยอมรับไม่มาเลยแต่ตัวเด่นเนี่ยมาจริงๆสามกับห้ายับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันดูว่าไอ้ตัวที่ประกบคู่เนี่ย มากี่วันแล้วนะครับอันนี้ของวันที่สองไม่มานะครับวันที่หนึ่ง มาสองคู่ ไล่ไล่กันไปหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เห็นไหมครับนี่ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะบอกว่ามันเยอะแต่มันมาตามเวลานะครับนี่ไม่มาไล่กันนะกี่กี่วันติดหนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดวัน อ่าอาทิตย์กว่านะครับ สิบเอ็ดวันไม่ใช่น้อยๆนะหลุดไปวันหนึ่งคือวันนี้ไม่มาแต่ตัวเด่นมันมันไม่หลุดหรอกครับตัวเด่นมันมาทุกวัน นะครับอยู่ที่ว่าเราจะชอบตัวไหนเท่านั้นนะนะครับแต่ละเวลาไหนก็เนี่ยเห็นไหมผมก็บอกนะครับตัวประกบนี่สิบเอ็ดวันติดนี่เป็นวันที่สิบสองที่ไม่มานะครับถ้าไม่ออกห้าห้าก็ดีไม่ดีก็อาจจะออกห้าสามก็ได้มันออกห้าห้าเลขทูบมาสองรอบนะครับเบิ้ลครับ เนี่ยเลขทูบเราเลขทูบตาไข่ นะครับวันนี้ห้ามาซัดไอ้นี่เลยฟึบฟึบเลยห้ากับสาม นะครับ มาดูกันนะครับสำหรับวันที่สามเนาะนะครับวันที่สามเป็นวันศุกร์นะครับ อืม ใครอยากจะ สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจนะครับกับทางช่องเราก็ได้นะครับผมเนาะขอให้คนที่ทำเป็นนะครับถ้าทำไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับนะอย่าให้ลำบากนะครับผมเน้นอย่างนี้นะครับส่วนใครนะครับอยากจะเป็น ผู้สนับสนุนเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนทุกท่านนะครับหรือใครอยากจะเป็นสปอนสปอนในส่วนของไม้บรรทัดบ้างอะไรต่างๆตอนนี้ขาดไม้บรรทัดนะครับแต่ถ้าใครจะเป็นสปอนเซอร์ผมขอสปอนเซอร์ที่เป็นขาวนะครับ เนาะ ไม่เอาเทานะครับเนาะ เข้าใจตามนี้นะครับผมก็ ต้องขออย่างอื่นเลยก็ ลืมไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับท่านที่นะครับติดต่อมาในส่วนของว่า จะจะเป็นสปอนแต่ว่ามันไม่สะดวกในส่วนนั้นนะครับผมขอเป็นขาวๆแล้วกัน นะครับเนาะเลย ถ้าไม่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรแต่ก็ขอขอบคุณนะครับที่ ให้ความเรียกว่าอะไรนะให้ความสนใจนะครับเนาะ อืมให้ความสนใจนะครับ อืม อ่ะมาดูกันนะครับพรุ่งนี้ตัวไหน พรุ่งนี้ตัวไหนเนาะ <coughs> ศูนย์แล้วกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ ศูนย์ครับ ถ้าตัวเดียวนะ ผมจะไม่ค่อยจุดนะแต่พรุ่งนี้จะจุด คือดอกจันนะครับดอกจันไปที่เลขศูนย์ครับจะมาแค่จะมากี่รอบแค่นั้นแหละครับ รอดูนะครับ <coughs> ศูนย์แล้วก็ ศูนย์ ตัวสุดท้ายนะครับสักครู่นะครับ สาม สี่ศูนย์สาม สามครับ พี่น้องไม่มาวันนี้พี่น้องไม่มานะ ศูนย์ไหนนี่ดีกว่า ศูนย์เจ็ดครับ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สอง ศูนย์อ่ะไม่ใช่ อ่ะศูนย์เก้าอืมไม่เป็นไรมันจะได้เดี๋ยวกันศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่นแหละนะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด สี่เจ็ด สี่แปด สองสี่ สี่สองไม่ก็ออกไงผมเลยเอาสองสี่ สามสี่ครับ สามเจ็ด สามสอง ถ้าเป็นเดือนมกราเนี่ย สามแปดจะมาดีมากเลยนะครับดูไหมบรรทัดผมนะ ถ้าเป็นสามแปดเนี่ยเดือนมกราจะมาดีมากนะ ลองไปไล่ดูนะครับ ศูนย์ <laughs> ศูนย์จะมากี่รอบแค่นั้นแหละ เดี๋ยวนะ จะลอง เมื่อวานจุดไปที่เก้าสองนะผมชอบเก้าสองเนี่ยไม่มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวนะ ศูนย์เจ็ดกับสี่เจ็ดนะครับ ที่ผมชอบนะ ถ้าใครไม่ชอบเหมือนกันก็อย่าว่ากันเด้อนะครับ สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า สี่แปดเก้า เจ็ดแปดเก้าครับ ศูนย์เด่น นี่ถ้าเด่นมากๆก็ตามเวลานี้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เจ็ดครับโบบะ นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอให้นะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้โชคดีมีชัยเฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกราบขอบพระคุณนะครับที่สนับสนุน support กับทางช่องเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเฮงๆปังๆโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับสาธุนะครับ